สวัสดีครับพี่น้องครับยามมาเลี้ยงมากกับฮดอ่าพักให้แม่โคมนนะครับเนาะ
ครับ
นี่ก็งาม อันนะครับต้นฮุงนี่รอดดีนะครับเนาะ
รอดรอดต้นนั่นล่ะสิได้กินน่ะ
อืม
ครับ
อันหัวอันหัวคาเนี่ยก็งามครับ
ครับ
ต้องตีแต่มันแตกๆพี่น้อง
ครับ
นี่เอออ่าตักจนมันขึ้นมากินกับท่านนะครับเนาะ
ครับ
ต้นมะเขือเรียนเข้ามาคือจังอันตายทำตัวนี้คือจะเป็นตายซะเนาะ
จั่งว่า
เออพี่น้องเลยมันสิรอดว่าอะไรพี่น้อง
ครับ
มันอยู่ซื่อมันเป็นมันมอดจอมันจะหมดปวกเนาะ
มันย้านปลวกว่ะ
อืมอันเฮ็ดไปทางไหนมันต้องมีสายลุงมา
จัก
<laughs> ต้องมาทางอยู่เห็นบ่แต่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
มันต้องเป็นละอองหลายๆ
เห็นบ่
ครับ
มีสายลุงบ่
บ่
<laughs>
เห็นแต่สายน้ำ
สายน้ำอ่ะพี่น้องมาตากล้องมาพี่ตากล้อง
ครับ
บวบเจ้าเป็นไรตากล้อง
บวบเราก็เป็นหมากแล้วเดะ มันดอแหม
อืมผักบุ้งนี่กินจน
ครับ
ฟ้านี่ย่าไว้นะครับเนาะ
ครับ
ต้นหอมไหมพี่น้องเลย
คราวเดียวโป่งอีกแล้ว
เออต้นหอมเนี่ย
ครับ
อันนั้นบักทั่วเพิ่นก็เริ่มออกดอกออกผลแล้วออกเป็นบางต้นแล้วพี่น้องแต่ว่ามันยากแม่นบักทั่วปีคือตัววาเนี่ยนี่เนาะ
ครับ มันบ่เป็นเครือเนาะ
เอออันส่วนอันคณะนี่ก็ที่ได้กินกันมาน่าเป็นสาวคนละพี่น้อง
ครับ ครับ
ให้พี่น้องเบิ่งด้วยล่ะนี่
<chuckles>
<laughs> ที่พี่น้อง
ครับ
คณะก็ได้เพราะนั้นบ่ค่อยงามนะไอ้ตัวก่อนเด้อพี่น้องเนี่ยความมันแล้วก็มีความสุขเด้อพี่น้องเอ้ยเราได้ไปเรียนน้ำพี่น้ำน้องให้เราได้เรียนยังมีความสุขแล้วล่ะเนาะ
ครับ
ส่วนมาหน้ากับบ่าวข้อก็ยุ่มกันนี่นี่แหละพี่น้องบ่าวข้อจมหาแต่ลิ้นดีอย่างแหละขาดคู่ขา
<chuckles>
โอเคพี่น้องท่านนี้ก็ซุ่มซื่นเพราะว่าย่ำขึ้นมามันก็เย็นนะครับเนาะ
ครับ ครับ
อ้าวบาด
ครับส่ำนี้ก่อนเนาะครับ
ครับเอาสุดรอยเห็นยังเนาะบัดนี้เนาะ
นึ่งข้าวครับ ตอนแลงครับ
ครับอยู่สองคนพี่น้องกันซอยกันคนละไม้ละมือแต่ว่าข่อยยังคือเสียดายต้นมะเขือเรียนต้นนั้นแหมมันก็ยังเมื่อวานเมื่อก่อนนี้เขียวอมลืมอยู่เนาะครับเนาะมันอยากตายยังไงมันตายพี่น้องได้ยินเสียงอันนั้นบอกเขาเจ้าจักกันเพิ่นขุดดินก็เห็นหยังเนาะล่ะเนาะ เสียงโอ้สนั่นหมดแถวหมู่บ้านเนี่ยพี่น้องเอ้ยค่ำมาแลงมามื้อนี้บ่ค่อยลมแต่ว่าหนาวเด้อพี่น้องเด้อมุกดาหารเนี่ยอากาศเย็นเนี่ยนะครับเนาะลูกข้อยก็จิตรกรอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยให้เล่นคักๆเดี๋ยวจักหน่อยก็สิล้างตนล้างตัวแปรงฟันอาบน้ำขึ้นเรือนนะครับตอนนี้กำลังเป็นจิตรกรอยู่พี่น้องเอ้ยจิตรกรข่อยพี่น้องเอ้ยเพิ่งลงมาจากเรือนเลิกโรงเรียนมาบ่ายสองบ่ายสองครึ่งข้อยไปรับเลิกมาแล้วก็เบิ่งโทรทัศน์กับพ่อแล้วก็กินข้าวกินข้าวกับน่องไก่เรียบร้อยกินเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นไปนอนเบิ่งโทรทัศน์คราวหนึ่งก็แล่นลงมาบัดนี้จับถ่านได้ลุยเลยอ้าวค้อก็กำลังกินพ่อรดต้นไม้อ้าวค้อนึ่งข้าวเนาะครับเนาะพอรดต้นไม้อ้าวค้อนึ่งข้าวส่วนเพิ่นก็จิตรกรนะพี่น้องว่านี้จักหน่อยพุ่นละจังสิเอาอาบจับอาบน้ำอาบท่าขึ้นเรือนพี่น้องแล้วเบิ่งเพิ่นวาดจักเพิ่นวาดอีหยังเนี่ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู
ตัวอิหยังคือมีห้าขาน่ะ
อันนี้น่าสิเป็นแบบการ์ตูนผีไหมครับ
ครับ
การ์ตูนที่เพิ่นเบิ่งอยู่ใน TikTok นะ
อืม
ต้องมีอิหยังต้นแบบเพิ่นในหัวเพิ่นเพิ่นคิดไว้เด้
ครับ
เพิ่นเบิ่งการ์ตูนมาแล้วเพิ่นก็คิดไว้นี่แม่นแต่ละโตนี่บ่แม่นคือกันเด้ครับสังเกตบ่นี่เห็นบ่สังเกตบ่พี่น้องแต่ละโตก็สิแตกต่างกันออกไปเด้เห็นบ่อืมศิลป์วาดพ่อพาวาดเต่าวาดงูก็วาดอยู่แต่บ่มักถ้าวาดซุมนั้นนี่ก็สิบ่งามคือวาดอันนี้เด้บัดนี้เออขี้ศิลป์วาดรูปคนอันนี้แม่ยิงเนี่ยสิเบิ่งออกคันเป็นแม่ยิงคันเป็นผู้ชายอีกแบบหนึ่งอันเป็นผู้ชายอยู่ทางพุ่นแต่ว่าเอาเอาข้อลบแล้วเอาวาดไปอืมคนมักวาดเนาะพี่น้องเนาะอืมมานะอืมอันมีพี่น้องแนะนำอยู่ว่าให้ซื้อกระดานซื้ออันนั้นมากันก็สิซื้ออยู่พี่น้องแต่คิดว่าบ่มักคือถ่านพี่น้องเอ้ยอืมเอ้ยสุดนี่มันเนาะคักขนาดเอาเต็มที่แล้วลูกเด้ออ่ะเอาพี่น้องเอาลากมาคันลองมาค่อยเข้าไปเหยียบมึงดูนี่อ่าค่อยอย่าไปเหยียบเด้ออ่าเวียนตะไลโลดเด้ <laughs> เออเข้าไปเหยียบมึงเพิ่นบ่ได้นะพี่น้องนะเอาวาดเอามาละกรีดบาทเดียวเป็นนาก็เขียนจังนะบ่เนี่ยเอาอืมเอามาหน้าเนี่ยน้ำหนักขึ้นแล้วเด้นะครับตอนนั้นสิบหกนี่ขึ้นว่าสิบเจ็ดแล้วขึ้นขี้หยอกพอป๊าดโตหนักโอนหย่อนโตจมแม่เบิ่งคือว่าจ่อยบ่จ่อยเด้อพี่น้องท้องแน่นอึกตึกว่ามักออกกำลังกายโดดบอลนี่ดึงดึงดึงนี่พอแข็งแรงให้ลูกไปพี่น้องเลยนั่นเห็นว่าหามข้าวเดียวตีเส้นตีเส้นนะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเออเห็นแล้วโอ้ยวาดบ่เนาะนั่นบ่ให้วาดบ่บ่ให้ถ่ายแล้วมันนี่เห็นบ่พี่น้องให้ข่อยเออเอาวาดโลดพอจะให้ป้าลุงเบิ่งเนี่ยนะความเก่งของเจ้าป้าจะไปจักโตงั้นเอาข้อก็เอาน้ำแฟบมาล้างเนาะครับเนาะตีดสายยางใส่กระล่างออก เอาเห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวข้อยให้ผู้เจ้าเบิ่งมาเลยผู้เจ้าสิว่า อ่าเพิ่นบ่ได้วาดเองก็มีเด้พี่น้องบางคนมันก็ว่าพ่อวาดให้แล้วก็พอได้เป็นตัวก็ให้เขามาวาดต่อว่าซั่นเอาเบิ่งเลยนี่วาดวาดเองว่าซั่นให้เบิ่งเลย กระต่ายบ่นี่นะเป็นอะไร
กระต่าย
โอ้กระต่ายเออวาดกระต่ายพี่น้องเอ้ยเออได้ยินบ่พี่น้องเฮ้ยแดงน้อยอย่าไปเหยียบของเขาเด้อเจ้านะอันนี้แฮงอ้วนคักอันนี้นะอืมกระต่ายอีหลีเพิ่นว่ากระต่ายว่าซั่นว่าเป็นตัวการ์ตูนกระต่ายพี่น้องเอ้ยอืมอ่าตรงเด้อหนึ่งตัวนี้เอามีอีกเออกระต่ายก็พอเข้าใจแล้วกระต่ายลูก
แครอท
อ่าแครอทยังสิไปอยู่หั่นบ่เนี่ยโอ้กระต่ายมากินแครอทเด้โอ้เข้าใจว่าพี่น้องความหมายในหัวเขานะกระต่ายมันจับแครอทกินไหมครับแสดงว่าเห็นในการ์ตูน เห็นกระต่ายมันกินแครอทอันนี้คือแครอทเด้อพี่น้อง <laughs> แครอทได้ยินว่าเพิ่นว่าเมื่อกี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเขามีความคิดจินตนาการเขาหมดแต่ว่าเขาอาจสิบ่เข้าใจเขาไหมครับเข้าใจบ่เออกระต่ายมันกินแครอทด้านนี้ว่ามาแครอทเนาะเออกระต่ายมันจับแครอทกินพี่น้อง เพิ่นว่านะกระต่ายอันนี้แครอทเพิ่นว่าเป็นไดอำคนคนนี้นี่จิตรกรเลยไปไสเอ้ยบัดนี้ไปชมผลงานในวันนี้อำไปยืนมุมนั่นมุมนี้เบิ่งผลงานตัวเองแค่น้อยเฮาจังเอาอันอันนั้นเนาะครับเนาะจังน้อยจังล้างเนาะเพราะว่าน้องน้องยังเขียนอยู่กับล้างกันผู้ลาบัดขึ้นเฮียนพุ่นล่ะยังสีดน้ำล้างออก ถ้านี่สอบเท่าไหร่ก็อำร้อยแปดสิบมีพี่น้อง เอฟ ซี มันพิมพ์มาว่า อยู่ทางบ้านผู้ข่อยร้อยห้าสิบสอบสำคัญมันก็แล้วแต่หมู่บ้านเนาะแล้วแต่ไม้แล้วแต่จังหวะอันทางนี้เพิ่นอาจสิหาไม้มันอาจสิหายากหรือว่าแต่ละบ้านมันก็ราคาบ่คือกันเนาะบางหม่องสองร้อยกว่าก็มี บางหม่องร้อยห้าสิบบางหม่องก็ร้อยเจ็ดสิบแม่นว่าแล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อมีพี่น้องมาคือบ่มาซื้อบ้านข่อยโอ้ยคันสิไปซื้อบ้านเจ้าห้าร้อยโลก็คิดว่าน้ำมันเนาะอำ <laughs> นี่ก็ซื้อบ้านข่อยนี่นะพี่น้องไงใกล้ๆบ้านผู้ข่อยนี่ก็ร้อยแปดสิบครับผมบ่าวเพชรก็ว่าคุ้มเนี่ยเพราะว่าไม้มันดี อะไรครับ อะไรนะ
กระต่าย
กระต่ายพ่อเข้าใจแล้วกระต่ายกระต่าย เออแครอทอันนั้นแครอทนี่เห็นบ่คอเนี่ยนี่คือกระต่ายกระต่ายกินแครอทพี่น้องเอ๋ยได้ให้พี่น้องเบิ่งก่อน
กระต่าย
เออ นี่คือตัวกระต่ายเขาจับแครอทกินนะพี่น้องนะ เออถือว่ามีจินตนาการ เอาอะไรอีก เอาเป็นรูปยังอีกวะนี่ หัวใจบ่ใจ หัวใจได้ทำนี่ อันนี้คือรูปหัวใจเลยพี่น้องเด้อเอางูได้ป่ะเนี่ยเอางูเด้อเอางู เอางูที่เป็นยังไงงูเอาเอาหัว หัว เอาหัวงู เอางูงู เอางูมีตาด้วย เอาไปยังไง เอางู เอางู เออ งู เออทำไมโตน้อยนี่งูลูกเสียกวะนี่นะ เออ งูเด้อพี่น้องนี่พ่อบอกให้วาดงู นี่วาดให้เบิ่งโอ้ งูอะไรจะมีคิ้ว เออ คันวาดงูวาดหยังนี่สิคันใดนั่นบันไดนะ อืม เอา เออ งู งู งูมันยกเป้งเด้ครับ งูเห่า เดี๋ยวยังลากออกเนาะพี่น้อง จินตนาการเพิ่นสุดยอด เอางูวาดเป็นยังไงงูล่ะ มี นี่แหละพี่น้องงู ขีดเส้นเดียวเลยงูแต่ว่าโอ้ตัวน้อยนั่นงูน้ำเนาะ อืม งูอะไรตัวเล็กจัง เต่าด้วยเต่า เอาเต่าเต่าเอาเต่าเด้อเต่าเด้อพี่น้องมานี่เอา โอ้กระดองเต่าหำมาเนี่ย อืม เต่าเด้อพี่น้องนี่นี่คือกระดองเต่านะครับ อันนี้วาดเต่านะครับ ดูครับจินตนาการครับ
เต่า
เต่า <laughs> เต่าพี่น้อง ไอ้เต่าเด้อมานี่เอาขา เออ โอ้ เอาเอาใครมาขาเยอะจังเต่า <laughs> เออ เอาจินตนาการแล้วถ้าเทียดไปแล้วพี่น้อง เต่ามันมีสี่ขาไม่ใช่ลูก อืม อืม เก่งมาก อันนี้งูนะพี่น้องนะ อันนี้งู อันนี้เต่าพี่น้องครับ เออ
เจ้าต่างประเทศตัว
เออ <laughs> อันนี้งู อันนี้เต่า อย่างน้อยเขายังรู้จักเป็นกระดองน้ำเออ อย่างน้อยยังรู้จักนะพี่น้องนะที่เป็นกระดองนะ เต่า เอาปลา ปลาพี่น้องปลาเด้อ <laughs> โอ้โหปลาทำไมเป็นอย่างนั้นลง ปลาอะไร ปลาอะไร
ปลาปักเป้าตัวนั้น
<laughs> ปลาพี่น้องปลา ปลาคือเป็นแนวนี้เนาะวันนี้เนาะ โอ้เป็นเป็นตาแม่นได้ยินว่าตาอะไรพวกนี้
ปลาเลย
ปลาอะไรอ่ะ ฉลามเหรอ
สีดำ
เออ ฉลาม <laughs> เออ
แต่กินอิ่มตัวนั้น
เออ ฉลามกินอิ่มพี่น้อง สงสัยฉลามกินเสือ อืม อืมพี่น้องเอ้ย ปลา ปลาแล้วก็เต่าแล้วก็งูพี่น้องเอ้ยโอ้คักแต่ว่า อืม เอาเริ่มจินตนาการไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้เพิ่นวาดปลาก็ว่าเต่าไปเรื่อยวาดไปเรื่อยวาดไปเรื่อยก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยเด้บัดนี้
อ่านสอบนี่คือสิบ่ได้หนึ่งดอกโต
<laughs> ถ้าสอบนี่เขียนหมดเดียม อะไรลูก
มันคืองามดากคนแท้
อะไร ใจนะพี่น้อง อันนี้เป็น โอ้ หัวใจก็เป็นสัตว์เนาะบัดนี้ อันนี้ใจเด้อพี่น้องเพิ่นวาดรูปหัวใจเด้อนี่ อืม เพิ่นว่าใจพอกดกล้องบ่ทันว่าแม่นว่ามาว่าใจเนาะ เอาแต่ว่าอย่างน้อยก็ยังเป็นรูปหัวใจอยู่เด้ครับเว้ย ยังรู้จักนะพี่น้องเอ้ย อืม เอาแล้วก็ล้างนะพี่น้องเอ้ย เอาโลดพอส่งเสริม แนวเพิ่นมักแนวเพิ่นอันนี้พี่น้องเนาะครับเนาะ เราสิไปขัดจินตนาการของเขาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อใจ อันนี้ค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวจึงจับปากกาจับดินสอค่อยไป ที่เขาว่าทานเพราะหยังเพราะว่ามันระบายสีได้รวดเร็วเลย อ่ามันจักว่าจักรูปเอาให้พี่น้องมึงผลงานได้อันนี้รูปหัวใจ อันนี้คืองู อันนี้คือปลา อันนี้คือเต่า อันนี้กระต่ายนะพี่น้องเด้อกระต่ายกินแครอท อันนี้น่าจะเป็นผีใน TikTok อืมอันนี้ก็น่าจะเป็นผู้หญิงใส่อะไรก็ไม่รู้
ครอบครัว
เออ เป็นครอบครัว อันนี้น่าจะเป็นผีกระหัง ผีกระสือก็ว่าไป <laughs> เออจากหัวใจคือเป็นกระโปรงคนเนี้ยบาทนี่อ่าจินตนาการหมูอันนี้สวยหามาเบิ่งทางพี่ยามเป็นชุดสวยเลยนะมันนี่อันนี้สวยบัดนี่จากหัวใจกลายเป็นคนแล้วบัดนี่โอ้ใจคนมันอยู่ตรงนั้นเด้วันนี้ก็จะเป็นข้อขึ้นไปเป็นหัวแล้วบัดนี่นั่นเห็นบ่อีหลี เออเพราะหัวใจมันอยู่ตรงนี้เด้อ่านี่ก็เป็นตาละบัดนี้นั่นเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่จินตนาการเขาคันคนมันบ่มีศิลปะอีหลีบ่มีจิตรกรในโตนะเขาสิบ่จักว่าสิลากไปแบบใดนะครับ อันนี้เขาลากลากมาแล้วเข้าเดียวเป็นคนเห็นบ่พี่น้องน้องมานาเห็นบ่จากที่แรกวาดรูปใจ ใจก็คือมันอยู่ตรงนี้ไงมันว่าเออพอเป็นใจปั๊บคนเป็นหัวขึ้นมาอันนี้ก็เป็นผมได้บัดเนี่ยอ่าเห็นบ่โอ้ข่อยก็ดีกันลูกข่อยมักทางนี้ข่อยก็ดีเต็มที่แล้วพี่น้องเด้อขอแต่เขามัก มักวาดมักเขียน อันนี้นี่พ่อแม่บ่เคยบอกเลยนะครับ เขาตั้งเฮ็ดทั้งเขาเองเลยจับทานมาเขียนทั้งเขาเองเลย เห็นบ่พี่น้อง จากรูปหัวใจลากไปลากมาเป็นอันนี้เลยบัดอืมอ๋อเก่งนะซ้ำนี่ก็ถือว่าจะว่าเด็กน้อยสี่ขวบวาดซ้ำนี่ได้ถือว่าไข่บ่ล่ะเออสุดยอดนะเห็นว่าบ่ขอว่าพี่น้องเอาวาดไปวาดมามันสินอกเนื้อมันเป็นนี่ยังไปผู้บานนะอืมจินตนาการเขาพี่น้องไงเก่งแล้วโอ้เห็นบ่พี่น้องเบิ่งเป็นคนเลยเป็นงามเลยผมก็งาม เออเอาอ่าอันนั้นเป็นเป็นส่วนย่องว่านั่นคักคักคัก